สวัสดีชาวแฟนกันทุกท่าน วันนี้นายโนจะมาทำเซตครับร้อยสามสิบนะครับ นี่ครับ จากบวกห้าครับ ออกเน่านะครับ นะครับ คุมหลอมเรียบร้อยครับ ยันโยเรียบร้อยครับ ไปครับลุยตัวครับ ขอนะพี่ล้น ดูครับ จะติดไหมครับ เหมือนแหลกนะครับ
음, 실패했군.
วัดดวงกับพี่ล้นครับ เรียบร้อยครับผม
와우.
นายโนครับ บวกแปดสำเร็จนะครับ ห้าไปแปดครับ ใช้ยาวๆนะครับผม เราพบกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับ อี พี นี้สวัสดีครับ สวยงามครับ อือหือ บวกแปดนะครับ ห้าไปแปด